สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ดีใจนะคะ ว่าจะกลับบ้านแม่จินตลาก็อึให้แม่แม่ดูนะคะ คุณแม่ อันนี้1ก้อนนะคะ2 3 4 5 6อู้ก้อนใหญ่เลย6 7ตรงนี้อีกนะคะ คุณแม่ ตรงนี้อีกนะคะ7ก้อนนะคะ คุณแม่คะโอ้โห อึออกนะคะ คุณแม่ อึออกแล้วนะคะ คุณแม่คะ กำลังจะว่าจะกลับบ้านนะคะ มาให้ความรักน้องนะคะ คุณแม่ ก็อึออกเลยนะคะ ทั้งหมด7ก้อนนะคะ คุณแม่ ชื่นใจมากๆเลย อยากกลับบ้านนะคะ คุณยายมากอด นะคะ ว่ารีบกลับบ้านปกติรีบกลับบ้านนะคะอึออกจริงๆเลยนะคะ คุณแม่ ตรงนี้อีก1ก้อนนะคะ คุณแม่จ๋านี่นะคะ นี่นะคะขอโทษนะคะ คุณแม่นี่1 2 3 4 5 6ตรงนี้6ก้อนนะคะ คุณแม่ ตรงนี้6ก้อน ตรงนู้น1ก้อนนะคะ คุณแม่จ๋า ตรงนู้น1ก้อนนะคะ ตรงนี้1ก้อนนะคะ คุณแม่ นี่นะคะ ก็ วันนี้วันที่5นะคะ วันที่5ที่คุณแม่ แม่จินตลาของเรา อึออกนะคะอึออก นะคะว่าจะกลับบ้านแม่ก็อึให้คุณยายชื่นใจพรุ่งนี้น่าจะได้กลับบ้านนะคะ คุณแม่เพราะว่าอึออกเป็นก้อน แล้วนะคะ โอ้โหใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวกลับบ้านเราเนาะเดี๋ยวกลับบ้านเราอึออกแล้วอึให้คุณแม่เห็นแล้วนะคะ อึให้คุณแม่เห็นแล้วค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่จินตลาคนสวยของเรานะคะ ได้กำลังใจจากคุณแม่ ได้กำลังใจจากคุณยายคุณตา ด้วยมาคุณตามาหาน้องทุกวันเลยนะคะ คุณแม่มาให้กำลังใจนะคะ มาพูดมาให้แม่ซึมซับนะคะ คิดถึงลูกๆที่อยู่บ้านนะคะ คุณแม่ก็ ว่าจะกลับบ้านก็ให้ชื่นชมนะคะ คุณแม่จ๋า ตรงนี้6ก้อนนะคะ คุณแม่ตรงนี้6ก้อน ตรงนู้น1ก้อนนะคะ รวมแล้ววันนี้ก็ก่อนจะกลับบ้านก็ให้คุณยายเห็น7ก้อนนะคะ ขอบคุณกำลังใจ แม่จินตลาจ้า โอ้อดทนตั้ง11วันเนาะ โอ้เราออกวันดีด้วยวันที่5นะคะวันนี้วันที่5ธันวา น้องก็ปลอดภัยแล้วนะคะ คุณแม่ออกจากท้องปลอดภัยแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็กราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ FC ใจดีทุกท่านพ่อพระแม่พระนะคะ ที่ท่านเมตตาให้กำลังใจนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้บารมีช้างบารมีคชสารบารมีพระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองแม่แม่ FC ทุกท่านขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นึกหวังสิ่งหนึ่งสิ่งไหนก็ขอให้ท่านได้ดังใจมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ ที่ท่านมาให้กำลังใจแม่จินตลานะคะ ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ญาญ่าจินตหรา FAMILY ด้วยนะคะ คุณยายก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ